สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดถกแซ่ดภาพเจ้าบ่าวทำคนหลุดโฟกัสร้องไห้หนักเจ้าสาวปลอบคำเดียวลั่นทั้งงานเมื่อวันที่เก้าธันวาคมเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่ามีภาพของเจ้าบ่าวรายหนึ่งที่ออกอาการแปลกๆยืนปาดน้ำตาอยู่นานบนเวทีกลายเป็นที่สนใจของชาวเน็ตจีนจำนวนมากยิ่งเมื่อดูสภาพของเจ้าสาวก็ยิ่งไม่เข้าใจเพราะเธอเองก็เป็นเจ้าสาวที่สวยคนหนึ่งแถมต่างจากเจ้าบ่าวที่ยืนร้องไห้ไม่หยุดเจ้าสาวกลับยิ้มออกมาอย่างเขินๆเท่านั้นจนทำให้หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเขาถูกบังคับให้แต่งงานโดยไม่เต็มใจหรือไม่รายงานเผยว่าภาพดังกล่าวมาจากงานแต่งงานที่จัดขึ้นในมณฑลอานฮุยของจีนโดยพบว่าโดยพบว่าพิธีการในงานใช้เวลาเพียง สี่สิบ นาทีแต่เจ้าบ่าวกลับยืนร้องไห้ปาดน้ำตาไปแล้วถึง สามสิบ นาทีจนภาพที่ออกมาแทบจะมีแต่ใบหน้าเปื้อนน้ำตากับท่าทางการเช็ดน้ำตาของเขาในขณะที่เจ้าสาวนั้นยังยิ้มแย้มปกติบางจังหวะยังหันไปช่วยเจ้าบ่าวเช็ดน้ำตาอีกด้วยอย่างไรก็ตามในขณะที่ชาวเน็ตสงสัยว่าเจ้าบ่าวอาจจะถูกบังคับให้แต่งงานแขกที่อยู่ในงานได้ออกมาเฉลยแล้วว่าเบื้องหลังหยดน้ำตาเป็นอะไรที่ห่างไกลจากการคาดเดาเพราะจริงๆแล้วน้ำตาของเจ้าบ่าวไม่ได้เกิดจากความทุกข์ใจแต่เป็นเพราะเขามีความสุขและตื้นตันสุดๆที่ได้แต่งงานนั่นเองในจังหวะหนึ่งเจ้าสาวยังหันไปปลอบเขาทั้งรอยยิ้มว่าฉันสัญญาฉันจะไม่รังแกคุณนะนั้นทำเอาแขกในงานถึงกับหัวเราะออกมาดังสนั่นเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook ขอบคุณค่ะ